When I see you, baby, I just don't wanna let go.
When gonna stop breaking my heart?
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ก็กดเข้ามาในแอป CapCut นะครับผม ก็เลือกเป็นโปรเจกต์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็สองตัวที่เราใช้เนี่ยก็คือ Tron กับ Cinetier นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมก็กดเข้ามาเลยนะ ก็แบ่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ โอเค ก็กดปรับไปทางซ้ายนะครับผมก็เลื่อนไปทางซ้ายเลยนะครับ ปรับขนาดให้พอเหมาะนะครับผม ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ ก็มันจะเป็นกดเข้ามานะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์มาร์กอยู่นะครับ ไปที่มาร์กแล้วก็วงกลม แล้วก็ปรับตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้มันเป็นแบบไหนนะ โอเค พอเราทำแบบที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็กดเพิ่มอีกตัวหนึ่งมาเลยนะครับผม จากนั้นก็เลื่อนตัวให้มันพอดีกับคลิปนะครับ ก็โทนของเราเนี่ยไอ้ข้างบนอ่ะไอ้ layer ข้างบนนะครับ ก็ทำให้มันเท่ากับ layer ข้างล่างนะครับผม แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์มาร์กเหมือนกันนะครับ แล้วก็วงกลมเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ปรับให้มันตามที่ต้องการเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเสียงนะครับ ก็คือแยกแยกเสียงออกมาเลยนะครับ ก็วิธีการเอาเสียงออกมาก็โหลดโหลดคลิปต้นฉบับมานะครับผม แล้วก็กดแยกเสียงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ปรับตามที่ต้องการเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ต้องการให้มันเป็นรูปแบบไหนก็ทำเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ อ่า พอตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กดส่งออกไปได้เลยนะครับผม ก็อันนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผม เป็น อ่า background นะครับผมนะ พอโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่แอป Alight Motion เลยนะครับ ก็กดสร้างโปรเจกต์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มไออันที่เราทำจาก CapCut มานะครับ ก็เพิ่มออกมาเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับ ก็เอาคลิปต้นฉบับที่โหลดมานะครับ อ่า ปึ๊บ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็กดแยกเสียงไปเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ แล้วก็ mark เลยนะครับ mark ตามจุด beat ไปเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจ mark เองนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ mark ไว้ให้นะครับ ตามนี้เนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ตรง step นี้นะ อ่า แล้วก็ลบพื้นหลังนะครับ ก็จะใช้เป็นแอป Background Eraser นะครับผมนะ ก็เอ่อไปแคปหน้าจอมานะครับผม ปึ๊บ เสร็จแล้วก็กด อ่า มันก็จะลบพื้นหลังให้เองเลยนะครับผมนะ ก็ลบสองตัวด้วยกันนะครับ ที่เราทำแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ลบไปนะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็กดเซฟไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าแอป Alight Motion อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ กดเพิ่มตัวทอนมานะครับ แล้วก็ทำให้มันเท่าๆกันนะครับผม แล้วก็เพิ่มเสียงเทียมมาอีกนะครับ ก็ทำให้เท่ากันเหมือนเดิมนะ อ่า กดทำให้เท่ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปที่เอฟเฟกต์ไปที่ความสว่าง contrast นะครับ ปรับความสว่างให้ลบหนึ่งร้อยเลยนะครับ ทำสองอันเลยนะ โอเค ตรงส่วนเอฟเฟกต์ green screen ของใบไม้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอฟเฟกต์เอาไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ โหลดมาปุ๊บก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ พอทำเสร็จแล้วนะครับผมก็กดค้างที่สอง layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอัดกลุ่มไปเลยเนาะ โอเค ก็ส่วนพื้นหลังนะครับ ให้เราไปที่เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผม กดที่เลื่อนสีสันนะครับ กด mark ไปนะครับ จุดแรกนะครับ แล้วก็ทำให้มัน แค่คูณหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ mark จุดหลัง เอาไปไว้อันท้ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออกไปเลยเนาะ ต่อไปเรามาที่ลิงก์ที่ step ที่สองกันบ้างนะครับผม ก็ใส่ไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันนะครับผม อ่ะ กดมาที่ layer นะครับ กดสีและเพิ่มเติมนะครับผม กดไปเลยนะฮะ แล้วก็เอาคลิปที่เราทำจาก step หนึ่งมานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่ทุกอันเลยนะครับ